สมเด็จพิมพ์เจดีย์นะคะ เนื้อสวยค่ะ ข้างหลังนะคะ มี อกจะเป็นร่องนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เจดีย์นะ ต่อมาจะมาดูเนื้อหาของ องค์ท่านนะคะ ดูมวลสาร รอยแตก รอยย่นนะคะ แตกลายง่า สวย ตรงฐาน งามงามนะคะ มีคราบแคลไซต์ขึ้น ตรงขอบซุ้ม อกจะเป็นร่องนะคะ พัก มันจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะคะ ต่อมามาดูขอบข้างนะคะ ขอบข้าง แล้วขอบบนนะคะ ขอบบน มาด้านหลังนะคะ ข้างหลัง เนื้อสวยค่ะ มีรอยหนอนดุ่นรอยปูไต ลูกค้าท่านไหน ถ้าเห็น ว่ายังไงก็ คอมเมนต์ขึ้นมาได้นะคะ ใต้คลิป เนื้อสวยค่ะ คอมเมนต์ขึ้นมาได้นะคะ สนใจก็พิมพ์เข้ามาได้นะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ เนื้องามงามค่ะ